สวัสดีครับ FC ครอบครัวสายบุญออนทัวร์ทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะพา FC ทุกคน มาชม วัดเขาถ้ำตำบลหนองอีรุนอำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี สำหรับในคลิปนี้เป็น EP 2 นะ ครอบครัวสายบุญออนทัวร์ก็ มาทำธุระแล้วก็ อยากจะไปกับหลวงพ่อองค์ใหญ่ๆที่อยู่ตรงกลางๆเขานะ ที่คลิปที่แล้วเราหาไม่เจอ แล้วก็รวมไปถึง ถ้ำด้วยนะถ้ำที่อยู่ที่วัดเขาถ้ำอ่ะเขาอยู่ตรงไหนเราก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเรา จะไปติดตามดูใน EP 2ก็แล้วกัน จะเจอหรือไม่เจอเนาะเราก็ อยากลองไป แล้วก็ ขอพรนะก่อนที่ โรงงานอุตสาหกรรมเขา จะสร้างเสร็จนะครับ ก็อยากพาครอบครัวและ FC ไปกราบขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทางวัดเขาถ้ำก่อนนะครับ แล้วก็เดินทางไป วัดเขาถ้ำพร้อมๆกันกับครอบครัวสายบุญทัวร์กันเลยนะครับ
ที่นี้ไปกัน
โอเคเดินทางกันนะครับ
ไปค่ะ
สำหรับในคลิปนี้ก็เป็น EP ที่2นะฮะที่ ผมมา ขอพรที่วัดเขาถ้ำนะฮะ ตอนนี้โรงงานอุตสาหกรรมก็ได้สร้าง ขึ้นมาแล้วก็ได้เยอะแล้วนะ จากที่คลิปไปแล้วก็คือปรับพื้นดินอยู่เฉยๆนะครับ ให้ FC ได้ชม กันเรื่อยๆก่อนนะครับ แต่ในอนาคตนะผมไม่แน่ใจว่าเส้นทางเนี่ย เราจะเข้าได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เห็นเขาเขียนป้ายไว้ว่า บุคคลภายนอกห้ามเข้าโดยเด็ดขาด ก็เลยไม่แน่ใจว่าในอนาคต เส้นทางที่เราเลี้ยวจากถนนใหญ่มาตรงเนี้ยจะมาได้หรือไม่นะครับ เพราะว่า ในจุดนี้ต่อไปก็คือมองต้อง มองจากถนนมาผมว่าน่าจะมองไม่เห็นวัดแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าโรงงานเขาสร้าง สูงขึ้นมาแล้วอะเราก็จะ มองมาแบบเขาเรียกว่า มันจะไม่เหมือนโล่งๆที่ตอนที่ยังไม่ได้สร้างโรงงานนะโอ้โหดูตรงมันก็ขึ้น เป็นรูปเป็นทรงนะสำหรับโรงงาน ในคลิปนี้ก็แค่เก็บบรรยากาศน้ำฝายกับ FC รับชมนะใน EP ที่2อุตสาหกรรมก็สร้างได้ไวอย่างมากนะครับ ในจุดนี้ก็ปรับที่เสร็จ เกือบสมบูรณ์แบบนะตรงนี้นะฮะโอ้โหแต่ก่อนมาเห็นยัง พื้นที่ยังไม่เรียบแบบนี้เลยฮะ ส่วนวัดเขาถ้ำอยู่ตรงนู้นนะฮะนุ่น สำหรับ พระที่เราเห็นนะที่ว่าผมจะเข้าไปดูคลิปแรกอ่ะ เขาอยู่ตรงนู้นนะฮะ FC เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะผมไม่รู้ว่าเขาเข้าทางไหนนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ
ต้องขออภัยหน่อยนะคะที่กล้องมันไม่ค่อยดีเพราะว่าอยู่ไกล
เพราะว่าอยู่ไกลครับ
ไกลมาก
เดี๋ยวผมต้องไปสอบถามชาวบ้านบริเวณแถวๆนี้ก่อนว่า อยู่ตรงไหนเพราะว่าผมอยากไปขอพรท่านนะเพราะว่า มีโอกาสมาแล้วอ่ะ เนี่ยตรงนู้นนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เลี้ยว เข้า ทางเข้าวัดเขาถ้ำแล้วนะครับ อันนี้ก็มีร้านค้ามาแล้วนะครับ ในจุดนี้ก็เป็น จุดที่ ก่อนถึงทาง ขึ้นวัดเขาถ้ำนะก่อนที่จะถึงซุ้มประตูวัด แล้วก็ชมบรรยากาศ สองข้างทาง กันก่อนก็แล้วกัน นี่คือในส่วนหลวงพ่อที่ผมหาอยู่นะครับนู่นนะครับ เดี๋ยวทางด้านนู้นนะครับนู่น แต่ไม่รู้ว่าขึ้นทางไหนผมจะลองไปทางนี้ดูนะ ก็ลองเลี้ยวซ้ายดูก็แล้วกัน ก็ไม่แน่ใจว่า จะตันหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นทางวัดเดี๋ยวเราไปทางวัดดีกว่า
อันนี้ไม่น่าไว้ใจ
ตอนนี้ก็ถึงซุ้มประตูทางเข้าวัดแล้วนะฮะ อ๋อตอนนี้ ผมก็ได้เห็นป้ายทางไปถ้ำแล้วนะครับเนี่ยฮะอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าต้องเลี้ยวนี่เลย โอเคเราเลี้ยวไปดู แต่ให้ถ่ายทางเข้าเนี่ยป้ายอ๋อโอเค อ๋ออยู่ชั้นที่2นี่นะฮะ เดี๋ยวลองดูดิ อ๋อจริงๆแล้วเรามาเราไม่ได้เห็นป้าย ที่เขียนว่า ทางไปถ้ำนะครับ ค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆนะครับ เส้นทางนี้ก็จะเป็นทาง ที่รอบเขานะฮะ
เนี่ยเขาเรียกว่าถ้ำ
อ๋อตรงเนี้ยนะ
เนี่ยไงถ้ำ เนี่ยค่ะ นี่ไง
อ๋อนี่ชม
นี่ไงชมถ้ำไหว้พระนี่ไง
ถ้ำไหว้พระคืออยู่ตรงนี้นะฮะ อ๋อเห็นแล้วครับ
แต่ไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือเปล่าประตูมันเหมือนว่าประตูปิดไว้ นี่ไงพระแล้วเราก็เจอแล้วพระที่เราจะมา
อ๋อที่เราตามหาอยู่
นี่ มาอยู่ด้านข้าง
ถือว่าวันนี้ครอบครัวสายวันทัวร์ก็มา
นี่
เจอแล้วนะฮะ
แล้วเราต้องจอดรถไว้ยังไงกลัวจะมี น้องหมา
น้องหมาน่าจะไม่มีแล้วล่ะ
นี่น่าจะเป็น
ใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ
ออกไปทางนู้นได้อีกนู่นๆ เดี๋ยวขับขึ้นไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวนะจะสูงไปไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าอ๋อเขามีทางไปเรื่อยครับ
แต่ ถ้าเราลงทางเดิมไหมหรือว่าอ้อมเขา
ไม่รู้
เนี่ย
ลองเลาะขึ้นไปก่อน ตรงนี้ก็เป็นทางรอบเขานะฮะ
เราเจอเจดีย์ นี่พระอยู่ตรงนี้
นี่ไงเรามาเจอแล้ว
แต่มันต้องเดินขึ้นไปเปล่า โอ้โหทาง
มันจะมีที่ขับรถหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อุ้ย
น่าจะได้อยู่นะ
ยิ่งขึ้นยิ่งสูงนะ
อ๋อเขาต้องไปทางนี้
น่าจะต้องเดินแล้วแหละ
อืม อ๋อไม่ได้ไปทางนะ เราก็ไม่แน่ใจว่าเส้นทาง ที่เรามา <laughs> ไปไงต่อ ลงก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็คือ จุดเนี้ย ตรงโบสถ์ด้านบนนะฮะก็จะมีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณนะฮะเมื่อกี้ผมเดินไปเซอร์เวย์เส้นทางมาละ ก็สามารถขับรถ ขึ้นไปได้นะครับ เนี่ยองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณอยู่ตรงด้านบนเนี่ย กอไผ่โอ้โหต้นใหญ่มากๆครับ สองข้างทาง หาเจอแล้วครับ <laughs> ที่แล้วมาตรงนี้เราก็ไม่ได้มาเพราะว่าเรา ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดไปเลยฮะทีเดียว เดี๋ยวเราก็จอด ตรงนี้แล้วกัน ชมบรรยากาศ ด้านบน ของวัดเขาถ้ำนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้นำรถมาจอดอยู่ทางด้านบนแล้วนะฮะ
ใช่แล้ว
เนี่ยฮะ เพื่อนคู่ใจผมนะครับ ไป พาไปทุกที่ที่มีทาง แคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางครับ
ใช่แล้วตอนนี้เราอยู่จนจุดสูง
อันนี้ตรง ด้านบนเนาะที่เราขึ้นมา ตรงใต้ล่างที่เราอยู่ตรงเนี้ย
คือถ้ำ
น่าจะเป็นถ้ำนะ
แต่เพราะมันเป็นพื้นที่เรียบๆและข้างในรู้สึกเหมือนจะโกงกวาง
เพราะว่าผมว่าเป็นถ้ำอยู่ตรงเนี้ยแหละ
ใช่แล้ว เรา
เดี๋ยวเราถ้าตอนลงนะเราจะลองจอดดูตรงที่เราผ่านที่ว่ามี ซุ้มสวยๆนะกี้นะที่แบบมี
ใช่แล้ว เขาบอกว่ามันเป็นถ้ำ
ที่เขาทำแบบ สีฟ้าฟ้าฟ้าป่ะเมื่อกี้เนี่ย
ใช่เสียฟ้าแล้วก็มีรูปเทวดา
ใช่ โอ้โห นี่ฮะ ก็ถือว่าได้มาสัมผัสธรรมชาติ ที่วัดเขาถ้ำแห่งนี้แล้วนะเป็น EP ที่ 2ที่เราพาครอบครัวมา
มดด้วย แล้วต้องขอบคุณคอมเมนต์ที่บอกเราว่าถ้ำอยู่ตรงไหน เริ่มพาด้วย
ขอบคุณ FC คอมเมนต์มาด้วยนะบอกว่าอยู่ชั้น2นะครับ
ใช่แล้ว
ที่คอมเมนต์มาใน EP แรกนะที่เราได้ทำคลิปลงไปนะ เนี่ยสำหรับถ้ำอยู่ตรงนู้นนะ
ใช่แล้วทำถนนสีฟ้าเห็นไหม
ประมาณนู้นนะครับ
แล้วเราก็อยู่บนถ้ำ
ในจุดนี้ก็คือเป็นถ้ำนะฮะเนี่ย
เป็นอย่างนี้
น่าจะยาวมาถึงตรงที่เรายืนอยู่นะจุดๆเนี้ยนะฮะ
แล้วน่าจะสูงด้วย
แต่หลวงพ่อองค์ใหญ่ที่เราเห็นด้านหลังเราก็ยัง <laughs> ไม่เจอเหมือนเดิมฮะ
แต่ว่าเรารู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน
ก็น่าอยู่บริเวณนี้นะฮะเราก็
อันนี้
มา ชม บรรยากาศด้านบน นี่ฮะอันนี้คุณแม่ก็มาด้วยนะคุณแม่หยุดงาน <laughs> คุณแม่ทักทาย FC นิดนึงค่ะ
อันนี้น่าจะจุดสูงสุดแล้วมั้ง
คุณแม่ก็คุยในคลิปไม่เก่งนะ FC ก็ อย่าว่ากันแล้วกันทำไมเห็นแต่สองคนพ่อลูกออกคลิปตลอดนะ
ตายไหมต้นไม้เนี่ย
คุณแม่ก็มาด้วยทุกครั้งนะแต่คุณแม่คุยไม่เก่งคุณแม่ก็เลยไม่ ได้อยู่ในคลิป ที่เราคุยกันเนาะประมาณนั้นแหละ แต่ก็ เป็นกำลังใจ ให้กันตลอดนะคุณภรรยาหยุดงานก็ พามา พักผ่อน มารีแลกซ์นะฮะ ให้ FC ชมต้นไม้ สวยงามมากๆนะครับกิ่งก้านสาขาเยอะจริงๆนี่ฮะ ตอนนี้เราก็ จะเดินขึ้นไป แต่ถือว่าเราได้มา ได้เจออีกหนึ่งช็อตที่เราอยากจะมาเจอนะ เพราะครั้งแรกก็ไม่ได้ลงรถเลยอ่ะ FC เยอะ มีขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่แล้วก็จัมโบ้นะ
สูง
ชั้นบนที่เราได้ขึ้นไปชุดที่แล้วนะในชั้นนี้ไม่มีนะฮะ
ไม่มี
เราก็สามารถ ลงมา จากรถ
ทุกคน
แล้วก็
รู้ไหมว่าเราเจออะไร
สามารถได้
บันไดชั้น
มากราบขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ตรงนี้ได้นะครับปลอดภัยนะตรงเนี้ย มาให้คุณแม่เดินขึ้นไปก่อนก็แล้วกัน
บันไดซ้อนกันด้วย
กับคุณลูก
เดินให้ด้วย แล้วไงถึงด้านบนแล้ว
ตอนนี้เราก็ถึงด้านบน
เรียบร้อย
ในจุดที่เรามาแล้วนะฮะ โอ้ยสะอาดมากๆนะครับ FC ครับ เป็นครั้งแรกของผมที่ผมได้มา วัดเขาถ้ำแห่งนี้นะฮะ ชั้นเนี้ยนะครับ เพราะชุดที่แล้วคลิปที่แล้วก็อยู่ขึ้นไปชั้นบนสุดตรงนู้นก็ไม่เจออะไรฮะ หรือว่าชุดที่คลิปที่แล้วเราอาจจะมาคนละมุมหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ พื้นที่ด้านบน กว้างมากๆนะฮะ ข้างบนนู้นก็จะเป็นเจดีย์ ที่เราเห็นจากถนนใหญ่เข้ามานะครับก็จะ เห็นเจดีย์ จุดนู้นนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ ขึ้นมา ตรงที่มีอุโบสถนะ แค่ตรงนี้นะฮะ
แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไม่ได้
ก็ พา FC มาชมแค่ประมาณนี้ก็แล้วกัน ในจุดนี้นะ เพราะว่า ทางอุโบสถก็มีประตูปิดไว้ก็คือ
ไม่เข้า
ไม่อนุญาตให้เข้านะประมาณนั้นแหละคงจะ สามารถเข้าโดยเฉพาะในตอนที่มีงานหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมก็แค่อยาก พาครอบครัวมา ชมบรรยากาศแล้วก็มาขอพรประมาณนั้นนะครับใจอยากจะมาจริงๆนะครับนี่ฮะ องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ก็คือ สิ่งที่เราอยากมาเราก็ต้องมานะครับ ก็ถือว่า เราก็ทำตามที่เรา ตั้งใจไว้แล้วนะครับ เราได้มีโอกาส มาที่วัดเขาถ้ำ ตำบลหนองอีรุนอำเภอบ้านบึงจังหวัด ชลบุรีแล้วนะฮะ ก็มีโอกาสได้ เห็นรูปปั้นองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณที่ ประดิษฐานอยู่ที่ วัดเขาถ้ำแห่งนี้แล้วนะครับครอบครัวสายบุญออนทัวร์ก็ขออนุญาต สวดบท ขอพร ขององค์ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ อันดับแรกก็ ตั้งนะโม3จบก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ ก็เป็นบท ขอพร องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ข้าพเจ้าครอบครัวสายบุญทัวร์ก็ ขอพร องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ สำหรับคลิปนี้เป็น EP 2 แล้วนะที่ได้เจอ องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ ก็ ขอให้ จงเปิดบุญบารมีให้กับ ครอบครัวของข้าพเจ้า บาปใดที่ข้าพเจ้าเคยทำกรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยก่อไว้ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทางวัดเขาถ้ำ ที่อยู่ทางอำเภอบ้านบึงจังหวัด ชลบุรีนะครับจงช่วย เปิดบุญบารมี ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว จงมีชีวิตเป็นอยู่ที่ ดีกว่านี้นะทั้งการงานการเงินก็ขอให้คล่องคล่อง สุขภาพก็ขอให้แข็งแรงกันทั้งครอบครัว ไม่เจ็บไม่จนไม่ชนไม่เฉี่ยวเดินทางไปไหนก็ขอให้ ครอบครัวข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัย ทุกๆสถานการณ์ ทุกๆเส้นทางนะครับแล้วก็รวมไปถึง FC ที่เข้ามารับชม อยู่ในคลิปนี้ด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่าน จงได้รับพรจาก ครอบครัวข้าพเจ้า ได้อธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้แล้วรวมไปถึง องค์ ท่านท้าวเวสสุวรรณทั้งสองตนนะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวาหน้าอุโบสถ ของวัดเขาถ้ำแห่งนี้นะครับ ให้ทุกท่านจง มีความสุข ความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ในมุมนี้นะครับก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วครับ สวยงามจริงๆครับ ก็ถือว่ามาแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะที่วัดเขาถ้ำแห่งนี้นะครับ ข้างบนนี้อากาศเย็น มากๆเลยธรรมชาติดีจริงๆครับ สำหรับในคลิปนี้ครอบครัวสายบุญทัวร์ก็ขอบพระคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครอบครัวสายบุญทัวร์ วันนี้เรามาที่วัดเขาถ้ำตำบลหนองอีรุนอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
ใช่แล้ว
อันนี้เป็น EP ที่2ละที่เรา ได้มา ยังสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ได้ เจอกับธรรมชาติ แต่ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเพราะว่า ชั้นข้างบนนู้นผมก็ ไม่ได้ขึ้นไปนะ เพราะว่าสุนัขเขาเยอะอยู่แหละเราก็ไม่กล้าขึ้นไปเราก็อยู่แค่ชั้นที่2นี่แหละประมาณนี้
ใช่แล้ว
ก็นำ คลิปนี้มาฝากให้กับ FC จะรับชมกันเนี่ยก็ถือว่า ธรรมชาติดีอย่างมาก เลยทีเดียวนะเย็นด้วยบนเนี่ยนะฮะ
แล้วเย็น
แล้วก็มองไปไกลๆก็จะได้เห็น วิวต่างๆนะครับ แต่ต้นไม้เขาอาจจะเยอะนิดนึงก็จะมองไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
ใช่แล้ว
แต่ก็ถือว่าสุขใจนะที่วันนี้ครอบครัว สายบุญทัวร์ได้พาครอบครัวมาที่วัด เขาถ้ำแห่งนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมในคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกดด้วย
เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ
ใช่แล้ว
ที่ครอบครัวสายบุญทัวร์จะ นำมาฝากให้กับ FC ได้รับชมกันอีกนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายกดด้วย